ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ Do you know how does an astronaut sleep?
你好
อาจารย์เฉินทราบไหมคะว่ามนุษย์อวกาศเขานอนกันยังไงคะ
นอนเตียงลมครับ
What do they eat? แล้วทานอาหารแบบไหนคะ
แฮมเบอร์เกอร์ครับ
What do they wear? แล้วเขาใส่อะไรกันคะ
ใส่ชุดเท่ๆแบบผมนะครับ
เอ่อ ถ้าลองตอบแบบนี้นะคะ งั้นเราเข้าไปหาคำตอบที่แท้จริงกันในนั้นเลยค่ะ
ชุดอวกาศแต่ของจริงนะครับโอ้โหซับซ้อนมากเลยนะครับไม่น่าเชื่อจะใส่ได้นะครับ宇航服ชุดอวกาศ
ใช่แล้วค่ะ และอาหารอวกาศนะคะ ก็ไม่ได้มีแฮมเบอร์เกอร์อย่างที่อาจารย์เฉินบอกค่ะ มีแต่อาหารสำเร็จรูปเท่านั้นค่ะ Instant food อาหารสำเร็จรูป
熟食อาหารสำเร็จรูป
Only a life lived for others is a life worthwhile. ชีวิตที่ทำเพื่อคนอื่นเท่านั้นที่มีคุณค่าต่อการมีชีวิตค่ะ เป็นไงคะ เห็นชีวิตลำบากของนักบินอวกาศแล้วยังอยากเป็นอยู่ไหมคะ
ผมขอเป็นอาจารย์เฉินแบบเดิมดีกว่านะครับ
เอ้า cowardly นี่ใจเสาะนี่คะอาจารย์เฉินค่ะ สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี